สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นข่าวใหญ่เลยนะคะ สะเทือนวงการสงฆ์พอสมควรเลย
ครับ สวัสดีครับ เรื่องอดีตพระหลายรูปที่เข้าไปพัวพันกับสีกาที่ชื่อกอล์ฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่บอกว่ามีหลักฐานออกมาเยอะมาก แบบเยอะจริง
ครับ ตามข่าวคือมีภาพถ่ายเป็นหมื่นๆภาพเลยนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโออีกเป็นพันๆคลิป ที่บันทึกเหตุการณ์ในห้องของสีกากอล์ฟเอง
ๆ โห เยอะขนาดนั้นเลย
ครับ ซึ่งในภาพในคลิปเนี่ยก็เผยให้เห็นพระสงฆ์หลายรูปเลย ที่บางรูปก็เป็นที่รู้จัก เช่นทิดสำนึก ทิดแล เจ้าคุณอาจ หรือแม้แต่พระเทพวชิระธีราภรณ์อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมเลยครับ
แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็คือมาจากรายงานข่าวสถานการณ์นี้โดยตรงเลยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายคืออยากจะลองมาดูกันว่า รายละเอียดที่เขาเปิดเผยออกมาเนี่ย มันมีอะไรบ้าง มีจุดไหนที่น่าสนใจ หรือมีรูปแบบอะไรที่มันเชื่อมโยงกันในหลักฐานพวกนี้
แล้วก็รวมถึงแนวทางแก้ปัญหาที่ทางภาครัฐ อย่างสำนักพุทธะเขาเสนอขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม งั้นเริ่มที่ตัวหลักฐานกันก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ เห็นว่ามีข้อสังเกตน่าสนใจเยอะเลย
คือสิ่งที่แหล่งข่าวเขาชี้ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ คือภาพของอดีตพระแต่ละรูปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทิดสมนึก ทิดแหล่ เจ้าคุณอาจ หรือทิดประดิษฐ์
ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะถ่ายในห้องเดียวกันเป๊ะๆเลย
เอาจริงเหรอคะ สังเกตจากอะไรคะ
สังเกตจากองค์ประกอบในห้องครับ มันมีของที่ซ้ำๆกันอยู่หลายอย่างเลย เช่นพวกตุ๊กตาแคร์แบร์ ตุ๊กตาอาร์ตทอยอย่างลาบูบู มอลลี่ อะไรพวกนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ผ้าปูที่นอนก็ลายเดียวกันเป๊ะ มีถุงแบรนด์เนมวางอยู่ หรือแม้แต่ฉากกั้นห้องที่เป็นลายไม้ระแนงเนี่ย ก็เห็นอยู่ในภาพของหลายคนเลยครับ
โอ้โห ชัดเจนมากเลยนะคะ แบบนี้
ใช่ครับ อย่างฉากไม้ระแนงในภาพเจ้าคุณอาจเนี่ย ก็เป็นฉากเดียวกับที่เห็นในภาพทิดประดิษฐ์ตอนกำลังทาครีมเลย
แสดงว่ามันเชื่อมโยงกันชัดเจนว่าเป็นสถานที่เดียวกันจริง
ครับผม แล้วที่สำคัญคือปริมาณหลักฐานทั้งหมดที่มีเนี่ย 80,000 กว่าภาพ 5,000 กว่าคลิป แต่ที่เปิดเผยออกมาสู่สาธารณะตอนนี้คือแค่ประมาณ 5 ภาพเองครับ
ๆ โห น้อยหน้าเลยนะคะ เทียบกับจำนวนทั้งหมดแล้วทำไมเขาถึงปล่อยออกมาแค่นี้ล่ะคะ พอจะมีข้อมูลไหมคะ
ตรงนี้หลังข่าวบางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าอาจจะเป็นการทยอยปล่อย หรืออาจจะมีนัยยะอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนออกมา
อืม ก็น่าคิดนะคะ แต่เรื่องนี้มันก็ส่งผลกระทบแรงมากจนภาครัฐต้องเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะทางคุณสุชาติตันเจริญ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักพุทธเทศโดยตรง ก็ออกมาให้ข่าวแล้วก็เสนอแนวทางแก้ปัญหา
ค่ะ แล้วทางภาครัฐมีข้อเสนอหรือว่าแนวทางจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
มีสองประเด็นหลักๆ ที่ถูกพูดถึงครับ เรื่องแรกเลยคือ เตรียมจะเอาผิดทางกฎหมายกับตัวสีกากอฟ
เอาผิดสีกา
ครับ ในฐานะที่เหมือนกับเป็นผู้ชักชวน หรือล่อลวงให้พระท่านเสพเมถุน ซึ่งมันผิดวินัยสงฆ์ร้ายแรงอยู่แล้ว
แต่ว่าการไปมุ่งเน้นเอาผิดที่ฝ่ายหญิงคนเดียวแบบนี้มันก็มีเสียงสะท้อนกลับมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีคำถามเยอะเลย แหล่งข้อมูลก็ระบุว่าหลายคนมองว่ามันเหมือนตบมือข้างเดียวไม่ดังนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
คือการกระทำผิดแบบนี้ มันต้องเกิดจากคนสองฝ่าย จะบอกว่าพระเป็นผู้ถูกกระทำอย่างเดียว มันก็อาจจะไม่ใช่ภาพทั้งหมด
คนในโซเชียลส่วนใหญ่ก็ดูจะเห็นไปในทางนั้นนะคะว่า พระเองก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วย
ครับผม ส่วนใหญ่ก็มองแบบนั้น แล้วก็มีข้อเสนอที่ 2 ตามมา คือเรื่องการเงินของวัด
อ๋อ เรื่องเงินบริจาคใช่ไหมคะ
ครับ คือพยายามจะควบคุมการใช้จ่ายเงิน โดยเสนอให้แก้กฎหมาย หรืออาจจะออกเป็นกฎกระทรวง ให้วัดถือเงินสดได้ไม่เกินวันละ 100,000 บาท
วันละ100,000 บาท
ใช่ครับ ถ้าเกินจากนั้นต้องรีบนำฝากธนาคารภายในวันทำการถัดไปเลย กะว่าจะเริ่มใช้ 1 ตุลาคมนี้
เป้าหมายก็คืออยากให้โปร่งใสขึ้น ควบคุมการใช้เงินได้ดีขึ้นประมาณนั้นไหมคะ
ประมาณนั้นครับ แต่ก็มีข้อกังวลอยู่เหมือนกัน
กังวลเรื่องอะไรคะ
เรื่องปัญหาในทางปฏิบัติครับ โดยเฉพาะวัดใหญ่ ๆ หรือวัดที่คนศรัทธาเยอะๆเนี่ย บางทีเขารับบริจาคเงินสดเยอะมาก โดยเฉพาะช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือช่วงเทศกาล
ค่ะ นึกภาพออกเลย
ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ธนาคารปิด หรือนอกเวลาทำการ การที่จะต้องรีบเอาเงินไปฝากทันทีในวันทำการถัดไปเนี่ย มันอาจจะทำได้ยากในทางปฏิบัติ
อืม ก็จริงนะคะ แล้วก็มีคนมองด้วยไหมคะว่า เอ๊ะ กฎแบบนี้ออกมาสุดท้ายมันจะกลายเป็นกฎมีไว้แหกหรือเปล่า หรือมันแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริงหรือเปล่า
มีครับ มีการตั้งคำถามแบบนั้นเยอะเลยว่า จริง ๆ แล้วต้นตอของปัญหาที่ทำให้พระออกนอกลู่นอกทางเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเงินสดที่วัดถืออย่างเดียวจริง ๆ หรือ
หรือมันอยู่ที่อย่างอื่นกันแน่
ใช่ครับ มันอยู่ที่ตัวบุคคล วินัยที่หย่อนยาน หรือปัจจัยภายนอกอื่น ๆ ด้วยหรือเปล่า แหล่งข้อมูลก็เลยพาเราไปคิดต่อในหลาย ๆ มุมเลยครับ
อย่างเช่นมุมไหนบ้างคะ
ก็เช่นว่า หรือจริง ๆ แล้ววัดไม่ควรรับเงินสดเลย ให้บริจาคผ่านระบบออนไลน์ทั้งหมด หรือให้รัฐเข้ามาช่วยดูแลค่าใช้จ่ายพื้นฐานของวัดไปเลย จะได้ตัดปัญหาเรื่องการจัดการเงินก้อนใหญ่ ๆ ไป
ก็น่าสนใจนะคะ เป็นข้อเสนอที่ค่อนข้างสุดโต่งเหมือนกัน แต่ก็อาจจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิด
ชี้ให้เห็นปัญหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายผ่านสถานที่เดียวกัน
ค่ะ แล้วพอภาครัฐเข้ามาก็เสนอวิธีแก้ โดยเน้นไปที่การเอาผิดฝ่ายหญิง กับการคุมเงินสดของวัด ซึ่งก็ยังมีคำถามตามมาเยอะว่ามันจะ work ไหม แล้วมันใช่การแก้ที่ต้นเหตุจริง ๆ หรือเปล่า
ถูกต้องครับ เรื่องนี้มันเลยเป็นเหมือนภาพสะท้อนปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น ทั้งเรื่องความศรัทธา ความรับผิดชอบภายในองค์กรศาสนาเอง การปฏิบัติตามพระธรรมวินัยจริง ๆ จัง
แล้วก็แน่นอนเรื่องเงิน
ๆ ครับ โดยเฉพาะอิทธิพลของเงินที่มีต่อสถาบันสงฆ์ในยุคปัจจุบัน ซึ่งสังคมกำลังตั้งคำถามเรื่องนี้กันอย่างหนักเลยครับ
มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลด้วยนะคะ เขาชวนให้คิดต่อว่า ถ้าสมมติวัดกล้าประกาศเลยว่าไม่รับเงินบริจาคเป็นเงินสด หรือไม่รับเงินเลยจริง ๆ เนี่ย
อือฮึ
ประชาชนจะยิ่งศรัทธามากขึ้นไหน แล้วสุดท้ายจริง ๆ เนี่ย อะไรคือทางออกที่แท้จริง ที่จะช่วยฟื้นฟูศีลธรรมที่มันดูเหมือนจะเสื่อมถอยลงไป จะเป็นการออกกฎเกณฑ์มาควบคุมปัจจัยภายนอก หรือว่าต้องกลับไปแก้ที่แก่นข้างในคือตัวบุคคลและโครงสร้างของสถาบันเอง
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ ครับผม